สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ผมปั๊ม DiamondMass นะครับ ตอนนี้ก็ off season เต็มรูปแบบนะครับ นวลๆเลย ก็คือปล่อยละ แล้วก็ปล่อย cycle ทิ้งด้วยนะครับ ก็คือเราจะต้องการพักผ่อนร่างกายเพื่อปรับสมดุลใหม่เพื่อเตรียมตัวแข่งครั้งหน้านะครับ วันนี้ก็จะมีไปตรวจเลือดนะครับ ว่าสุขภาพร่างกายของผมเนี่ยเป็นยังไงแล้วบ้างนะครับ เพราะว่าผมลากการแข่งขันเตรียมตัว แล้วก็ on cycle on stack ยาเนี่ยมาค่อนข้างนานนะครับ ผมก็เริ่มเป็นห่วงร่างกายตัวเอง แล้วผมก็จะไปเช็คเลือดวันนี้ตอนเช้าอดอาหารไปเลยนะครับ fasting มา 12 ชั่วโมงแล้วเนาะ เดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับว่าเช็คเลือดแล้วผลจะออกมาเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นที่น่าประทับใจผมขออนุญาตไม่ถ่ายลงนะครับ <laughs> อายครับ ก็คือต้องบำรุงตัวเองก่อนนิดนึง ไม่งั้นมันไม่กล้าโชว์ตับไตพุ่งกระจุยใครจะเอามาลงครับเพื่อนๆก็รอดูนะครับว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง ถ้าเกิดผลดี ก็ได้ไปต่อนะครับ ในปลายปีนี้เจอกันแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าผลมันแย่นะครับ ผมขอ skip ก่อนนะครับ สักปีหนึ่งข้ามก่อน ปีนี้อาจจะยังไม่แข่งแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับเพื่อนๆว่าผลเป็นยังไง ไปตรวจเลือดแล้ว โอเคครับ ก็มาถึง นี่นะครับ มาถึงแลบแล้วนะครับ คลินิกแลบอันนี้นะครับ ในพัทยานะครับ ตรวจผลรู้ผลไวที่สุดแล้วก็ราคาดีที่สุดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปเช็คกันนะครับ ว่าผมจะอยากตรวจอะไรบ้าง น่าจะเป็นหลักๆก็เป็นการทำงานของตับไตกับคอเลสเตอรอลนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่า ผลจะออกมาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมขอเข้าไปเช็คก่อนนะครับ
ราคาเป็น700 บาท
700 บาท โอเคครับ โอเคครับ ผมก็เลือกตรวจขั้นตัวนี้ครับ standard ขั้นพื้นฐานนะ ก็มี ตรวจความดันนะครับ ตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดนะครับ แล้วก็พวกน้ำตาลเบาหวานนะครับ ตับไต ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเรารอเขาเรียกไปเจาะเลือดนะครับ เรานั่งรอก่อนครับ ตอนนี้เขามีลูกค้าอยู่ ขั้นตอนนี้ผมก็จะวัดความดันนะครับ
ปกติ
เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเจาะเลือดนะครับ
ปกติค่ะ
อะไรจะตามค่าวะทฤษฎีเป๊ะ
120อุ้ยไม่
ๆอุ้ย
โอเคอ๋อโอเคค่ะ
ไม่เจ็บ
อ่ะแน่นไหมคะ
น่าจะที่จะกดก็
กดตรงนั้น
กด
นะคะกำมือหน่อยค่ะ
ไม่ได้กินน้ำเส้น
อืม
อันนี้ก็กำลังเจาะเลือดเลยนะครับ อาจจะ ภาพไม่น่าดูเท่าไหร่นะครับ ผลค่าเลือดจะอยู่ท้ายคลิปนะครับ รอติดตามชมท้ายคลิปด้วยนะครับ ว่าผลค่าเลือดของผมจะออกมาเป็นยังไง โอเคครับ ผมก็ตรวจเลือดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาเล่นยิมนะครับ เนื่องจากวันนี้นะครับ มีงาน Pride Month นะครับของเหล่าบรรดา LGBTQ นะครับ พี่ตูนได้อินไว้ผมไปเดินพาเหรดด้วยนะครับ ช่วงประมาณ 4 โมงเย็น เราก็ต้องมาโชว์กล้ามเนาะเราก็ต้องมาพัมป์ในยิมกันก่อนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ยิมแล้ว แล้วเดี๋ยวรอนะครับ ผลเลือดนะครับ จะส่งมาทางอีเมลนะครับ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูต่อนะครับ ว่าผมจะถ่ายภาพผลเลือดให้ดูนะครับ ว่าออกมาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ตอนเนี้ย ผมคิดว่าผมจะมาพัมป์ upper body ก่อนนะครับ สักไหล่กับอกอะไรประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวไปรอดูกันว่าผมจะพัมป์อะไรบ้างนะครับ โอเคครับเราก็มาถึงงาน Pride Month แล้วนะครับ เดี๋ยวเขากำลัง เตรียมตัวกันอยู่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวกำลังจะจัดขบวนเดินนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆว่าเป็นยังไงนะครับ วันนี้ ก็เดินจาก พัทยาเหนือนะครับ Terminal 21 ไปถึงเซ็นทรัลนะครับ รอติดตามดู
เอาละค่ะขอเรียนเชิญคุณแม่ปุ้ยนะคะจาก TPN Global
อันนี้ก็เดินอยู่ในขบวนนะครับ เป็นขบวนของพี่ตูนนะครับ ตูนวีแกนนี่ แล้วก็ Muscle Factory นะครับ นี่ โอเคครับผมก็จบแล้ว แล้วก็มาทานข้าวกับพี่ตูนนะครับ
ครับผม
ก็เดินพาเหรดเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ โดนแฟนคลับเข้ามา
บอกได้เลยครับว่าถ่ายรูปเป็นอะไรที่เหนื่อยมากครับผม
<laughs> แล้วเรายิ่งอดอาหารกันมานะครับ แล้วก็เหมือน
ใช่
cardio เลยเนาะ
ใช่
เดินมาค่อนข้างไกลประมาณเท่าไหร่กี่กิโลประมาณกี่กิโลได้พี่ตูน
ถ้าเอาแบบตั้งต้นจากหนึ่งไปถึงตรงนั้นแหละ2 โล 8
อ๋อ2 โล 8พี่ตูนจับนาฬิกาอยู่นะครับโอ้หิวกันมาก
ครับผม ใช่ครับ
fasting กันมาด้วยนะครับ แล้วก็พี่ตูนมาเลี้ยงข้าวผมอีกแล้วต้องขอบคุณอีกแล้วนะครับ
ยินดีครับ
โอเคครับ ก็คลิปวันนี้ก็มาเดินพาเหรดกับพี่ตูนนะครับ เป็นเพราะว่าพี่ตูนนะครับ เชิญผมมานะครับ ได้มาเจออะไรแปลกๆใหม่ๆด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยว
สนุกมากครับวันนี้เป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับ LGBTQ ครับผมทำให้เรารู้ว่าทุกวันนี้โลกมันไปไกลแล้วมันทำให้เราคือต้องยอมรับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น
ไปไกลแล้ว ครับผม
ใช่ครับหลายอย่างสวยงามครับผมที่เข้ามาในชีวิตแล้วการที่เราได้เข้ามีโอกาสมามีส่วนร่วมในวันนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย
ครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็นำเสนอ คอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวดูต่อไปนะว่าผมกับพี่ตูนจะไปทำอะไรกันอีกนะ
เราจะได้ double แชมป์อีกหรือเปล่าครับ
รายการแข่งมาแน่นอน แล้วก็วันนี้ผมมีผลเลือดมาโชว์ด้วยนะครับ เดี๋ยว
ครับผม
รอติดตามได้เลยเดี๋ยวผมถ่ายผลเลือดให้ดูนะว่า เป็นอะไรที่
รับรองว่าอึ้งแน่นอนครับผม
อึ้งแน่นอนนะครับ รอติดตาม วันนี้ไปก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ไปติดตามพี่ตูนด้วยนะครับ ช่องพี่ตูนวีแกนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็คือผลเลือดที่ผมตรวจมานะครับ ทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ปกติแม้ว่าผมจะ on cycle มาเป็นเวลา 6 เดือนติดต่อกันนะครับ แล้วก็มีค่าการทำงานของตับสูงนิดหน่อยนะครับ แต่นักเพาะกายเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ครับ สรุปดี